พรีวิวก่อนเกม เปแอสเช versus แมนซิตี้ รายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รอบลีกนัดที่ เจ็ด แมตช์การแข่งขัน เปแอสเช versus แมนซิตี้ วันเวลาแข่งขัน คืนวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สามนาฬิกา ณ สนาม ปาร์คเดแพรง ถ่ายทอดสด บี อิน สปอร์ต หนึ่ง การพบกันระหว่างปารีสแซงต์แชร์กแมง เปแอสเช และแมนเชสเตอร์ซิตี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดสำคัญที่สนามปาร์คเดแพรงวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบห้า เวลา สามนาฬิกา จะเป็นอีกหนึ่งศึกที่น่าจับตามองเนื่องจากทั้งสองทีมต่างต้องการผลการแข่งขันที่ดีเพื่อก้าวสู่รอบต่อไปในรายการนี้ ผลงานและสถิติทีมเจ้าบ้าน เปแอสเช ทีมเจ้าบ้านจากลีกเอิงฝรั่งเศสมีผลงานในรอบแบ่งกลุ่มไม่โดดเด่นนักลงสนาม หก นัด ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม โดยยิงได้ หก ประตู และเสีย หก ประตูเท่ากันขณะนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบห้า ของตารางคะแนนด้วยคะแนนเพียง เจ็ด คะแนน สถานการณ์ในลีกยุโรปของพวกเขาถือว่ากดดัน และการเล่นในบ้านครั้งนี้ น่าจะเป็นโอกาสดีที่พวกเขาจะกลับมาโชว์ฟอร์มเด่น ฟอร์มของทีมเยือน แมนเชสเตอร์ซิตี้ ทีมเยือนจากอังกฤษมีสถิติที่ดีกว่าเล็กน้อยในรอบแบ่งกลุ่ม ด้วยการชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง จาก หก นัด ยิงได้ถึง สิบสาม ประตู แต่เสียไป เก้า ประตูปัจจุบันอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ของตารางคะแนนมีอยู่ แปด คะแนน แม้ผลงานจะไม่ได้อยู่ในระดับสูงสุด แต่แนวรุกของซิตี้ยังคงน่ากลัว และพวกเขาน่าจะมุ่งมั่นคว้าผลการแข่งขันที่ดีในนัดนี้ ฟอร์มการเล่น ห้า นัดหลังสุด เปแอสเช สิบเก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า ชนะลอง หนึ่ง ประตูต่อ สอง สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า ชนะเอสเปลี สอง ประตูต่อ สี่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ชนะแซงเตียน สอง ประตูต่อ หนึ่ง สาม มกราคม สองพันยี่สิบห้า ชนะโมนาโก หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ชนะจุดโทษลองด้วยผล สาม ประตูต่อ สี่ เปแอสเช กำลังอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมด้วยชัยชนะ รวดทั้ง ห้า นัดในทุกรายการแสดงถึงความมั่นใจที่กลับคืนมา มาต่อที่ผลงานของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้า นัดหลังสุด สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ชนะอิปสวิชทาวน์ด้วยผล หก ประตูต่อ ศูนย์ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า เสมอเบรนท์ฟอร์ดด้วยผล สอง ประตูต่อ สอง สิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ชนะซัลฟอร์ดซิตี้ด้วยผล แปด ประตูต่อ ศูนย์ แปด มกราคม สองพันยี่สิบห้า ชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดด้วยผล สี่ ประตูต่อ หนึ่ง ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ ชนะเลสเตอร์ซิตี้ด้วยผล สอง ประตูต่อ ศูนย์ แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มช่วงหลังของทีมเยือนก็ไม่ได้น้อยหน้าชนะ สี่ นัด และเสมอเพียงหนึ่งนัด ถือเป็นผลงานที่น่าประทับใจ การพบกันของทั้งสองทีม การเผชิญหน้ากันในอดีตระหว่าง เปแอสเช และแมนซิตี้บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งของทีมเยือนอย่างชัดเจน โดยสถิติการพบกันทั้งหมดแมนซิตี้ชนะไปถึง สี่ ครั้งขณะที่เปแอสเชสามารถเอาชนะได้เพียงหนึ่งครั้งเท่านั้น ยี่สิบห้า มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเปแอสเชสองประตูต่อหนึ่ง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด เปแอสเชชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้สองประตูต่อศูนย์ ห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเปแอสเชสองประตูต่อศูนย์ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด เปแอสเชแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้หนึ่งประตูต่อสอง สิบสาม เมษายน สองพันสิบหก แมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะเปแอสเชสองประตูต่อหนึ่ง รายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้งสองทีม ทางฝั่งของ เปแอสเช เกมนี้คาดว่าหลุยส์เอนริเก้กุนซือของทีมจะมาในแผน สี่ สาม สาม โดยมี จานลุยจิ ดอนนารุม่า จี เค นูโน เมนเดส ลูคัส เฮอร์นันเดส วิลเลียม ปาโช อัชราฟ ฮาคิมี ซี ฟาเบียน รุสพินา วิตินยา เจาะเนเวส แบรดลีย์ บากอลา กอนซาโล รามอส อุสมาน เดมเบเล่ ในส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เกมวันนี้ คาดว่าเป๊ป กวาดิโอลาจะมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง โดยมี เอเดอร์สัน จี เค โยดโก กวาดิโอน นูโน เมนเดส รูแบน ดิยัต มาเทอุส นูเนส มาเตโอ โควาซิต ซาวิโอ เบร์นาโด ซินวา เควิน เดอบรอย ฟิลโฟเดน เออร์ลิง ฮาแลนด์ ความน่าจะเป็นของเกม เปแอสเช ในฐานะเจ้าบ้านจะพยายามใช้ความได้เปรียบจากเสียงเชียร์และสนามเหย้า เพื่อคว้าชัยชนะให้ได้ขณะที่แมนซิตี้จะนำระบบการเล่นที่ยืดหยุ่น และเกมรุกที่รวดเร็วมาใช้เพื่อเอาชนะคู่แข่ง เกมนี้น่าจะเป็นการดวลกันระหว่างเกมรับที่แน่นหนาของ เปแอสเช และพลังเกมรุกอันน่ากลัวของแมนซิตี้ ซึ่งแฟนบอลทั้งสองฝ่ายไม่ควรพลาด ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับหากชอบสามารถกดไลค์เพื่อให้กำลังใจกันได้นะครับ